เมื่อฉันลากเส้นแบ่งวัน ให้เส้นนั้นโอบล้อมเรา ลุงสั่งคำไปพักเถอะ เดี๋ยวผมดูแลอินเองครับ
ครับ งั้นถ้าต้องการอะไรบอกผมได้นะครับ
นี่ถ้าคุณศศิวิมลรู้เข้าเราโดนแน่เลย ฐานพาแวงไปตกน้ำตกท่า ดีนะที่แวงไม่เป็นอะไร
ก็ผมไม่เป็นอะไรนะสิฮะ ผมต่างหากที่ต้องโดน ฐานพาอินไปเล่นซนจนแข้งขาหัก
แวงหิวไหม ยังไม่ได้ทานมื้อเย็นเลยนี่ บอกสั่งคำให้ทำอะไรง่ายๆมาให้ไหม
อาอินก็ยังไม่ได้กินอะไรนี่ฮะ
เราไม่หิว ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะ เสื้อเปียกจนแห้ง เดี๋ยวจะเป็นหวัด
อาอิน อาอินเป็นห่วงแต่คนอื่นอย่างนี้เสมอแหละฮะ ผมต่างหากที่ทำให้อาอินเจ็บ ผมต้องเป็นฝ่ายดูแลอาอิน
เจ็บแค่นี้เรื่องเล็ก เราดูแลตัวเองได้
แล้วเมื่อไหร่จะเลิกใช้สรรพนามเรียกตัวเองว่าเรา
เราชิน
เรา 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 ฟังดูใกล้ แต่ไม่ใกล้ สนิทแต่ไม่สนิท มีระยะห่าง ไว้ตัว
งั้นให้เรียกอะไรดี ผมไหม
อา
ไม่ชิน ฟังดูแก่
อา พูดตามผม
อา
เอาใหม่ อาปากกว้างๆ พูดได้เต็มเสียง อา
อา
นั่นแหละ ดีมาก อาอินต้องไม่ดื้อ ต่อไปนี้ผมจะดูแลอินเอง ถามว่าผมรู้สึกผิดไหมเนี่ยเหรอครับ ผมรู้สึกผิดมาก จนไม่รู้จะขอโทษอาอินยังไงดี แต่ผมก็รู้สึกดี ที่อาอินกล้าก้าวข้ามสะพานนั้นไปกับผม และรู้สึกดีที่ผมได้ดูแลอาอินในตอนนี้ อาอินอยากได้อะไรอีกไหมฮะ เดี๋ยวผมไปเอามาให้
แวงดูแลเราเหมือนเราเป็นคนพิการ ไม่ใช่แค่ขาหัก
เรา
เฮ้ย อา
อาอินขาหักเพราะผมนี่ฮะ หมอบอกว่าอย่างน้อยต้องมี2 เดือนกว่าจะหาย
แล้วแวงจะมาคอยหิ้วปีกคนพิการตลอด2 เดือนหรือยังไง
ผมจะอยู่ที่นี่จนกว่าอาอินจะทำอะไรได้ถนัดขึ้น
ถ้าไม่หัดทำอะไรด้วยตัวเอง แล้วจะถนัดได้ยังไงล่ะ
อาอินฮะ ผมขอโทษ
สะพานยังสร้างไม่เสร็จจะโทษแวงได้ยังไง
อาอินจะนอนหรือยังฮะ เดี๋ยวคืนนี้ผมนอนที่เก้าอี้นั่นเอง
ไม่ทวงของขวัญวันเกิดเหรอ พี่สยามพ่อของแวง คือไอดอลของอา ตอนที่อาย้ายมาเรียนม.ต้นที่โรงเรียนประจำจังหวัด พี่สยามเรียนอยู่ก่อนแล้วปีหนึ่ง เขาเป็นคนเด่นทั้งกีฬา กิจกรรม และการเรียน ใครๆก็รักเขา ไม่ได้รักเขาเพราะว่าเขาเรียนเก่ง หรือเป็นนักกีฬาหรอกนะ แต่รักเพราะว่าเขามีน้ำใจ เรื่องช่วยเหลือผู้อื่นบำเพ็ญประโยชน์นี่ไม่เคยขาด ที่หลังโรงเรียนเรามีแม่น้ำ ตอนพักกลางวัน อาชอบแอบไปนั่งคนเดียว เพราะไม่มีเพื่อน นั่งไปนั่งมา ลมเย็นๆเผลอหลับไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ ตกใจตื่นอีกที ก็ตอนที่กระเป๋าตกลงไปอยู่ในน้ำนั่นน่ะ แวงรู้ไหม อาว่ายน้ำไม่เป็น ได้แต่ยืนร้องไห้อยู่ตรงนั้น แล้วก็มองกระเป๋าลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องไกลออกไป ลูกข้าราชการครู ไม่ได้ร่ำรวยอะไร ถ้าต้องซื้อกระเป๋าใหม่ หนังสือเรียนใหม่ ครอบครัวของเราต้องลำบากแน่ๆ พี่สยามเดินผ่านมากับเพื่อนฝูงใหญ่ ไม่มีใครสนใจอาเลยสักคน นอกจากพี่สยาม เขาหยุดถามอาว่า ร้องไห้ทำไม อาก็ยังไม่หยุดร้องไห้ ได้แต่ยืนชี้ไปที่กระเป๋าที่ลอยอยู่ในน้ำนั่น และเขาก็ว่ายน้ำไปเก็บกระเป๋านักเรียนนั้นมาให้อา เราเอาหนังสือเรียนที่อยู่ในกระเป๋า มากางผึ่งไว้เต็มสนามบาสเลย บ่ายวันนั้นเนี่ยไม่มีใครได้เล่นบาสเลย เพราะพี่สยามคอยนั่งเฝ้าไว้กลัวใครจะมาเหยียบ แต่แล้ว อาก็ต้องใจฝ่ออีกรอบ เพราะหนังสือบวมจนใช้ไม่ได้อยู่ดี ไม่ได้กลัวแม่ตี เท่าสงสารว่าแม่ต้องซื้อหนังสือเรียนให้ใหม่ เย็นนั้น อากำลังคิดว่าจะบอกแม่ว่ายังไงดี จู่ๆ พี่สยามก็ ขี่จักรยานเอาหนังสือเรียนของเขามาให้อาถึงที่บ้าน
แล้วอาอินได้บอกแม่ไหมฮะ
บอกสิ แม่อาบอกว่านี่แหละเพื่อนดี อาโชคดีที่ได้เจอคนดี แม่ของอารักพี่สยามมาก ออกปากฝากฝังให้ดูแลน้องด้วย พอน้องย้ายมาจากต่างถิ่น ไม่มีเพื่อน ไม่มีใคร ซึ่งก็จริง เพราะครอบครัวเรามีกันอยู่กันแค่สองคนแม่ลูก พี่สยามรับคำ เขาบอกว่าเขาจะดูแลน้อง และเขาไม่เคยผิดคำพูดเลยจริงๆ
เป็นครั้งแรก ที่ผมได้ฟังเรื่องของพ่อ จากปากคำของคนที่ไม่ใช่แม่ ไม่ใช่ญาติของพ่อ ที่ต่างก็พูดถึงพ่อในมุมที่เกือบจะตรงข้ามกัน พ่อที่เล่าออกจากปากคำของอาอิน ทำให้ผมค้นพบความอบอุ่นที่ขาดหาย และเหมือนมันอบอวล ก่อตัวขึ้นภายในใจผม จนผมอยากถ่ายทอดความอบอุ่นนั้นออกไป เหมือนที่พ่อเคยทำ
ฉันเขียนเส้นของกลางวัน ให้เรามีเพียงตะวันส่องแสงนาน เรื่อยไป ให้เรามีเพียงกลางวันให้ไอร้อนของดวงตะวัน โอบกอดเรา
สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะแวง
เอาไว้ สุดเขตแดนที่มืดมน
แวงไม่ชอบเหล้า ไม่ชอบไวน์เหมือนพี่สยาม
ผ่านกลางคืนที่ร่วงโรยหล่น
นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมแปลกใจ
มีฉันอยู่
ผมได้ยินมาตลอดว่าพ่อขี้เมา
ไม่ไกล
ผมอยากฟังเรื่องของพ่อต่อ
แวงมาติดแงกอยู่แบบนี้
สุดขอบฟ้าที่ว่าง
เบื่อแย่
บอกแล้วไงฮะ
เปล่า ขีดเส้นไว้เป็นที่ของเราเธอข้าม
ผมจะดูแลอินเอง
ข้างล่างอ่ะมีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะนะ
มาได้ไหม
สำหรับเด็กหนุ่มๆอย่างแวง
ค้นหาจากคนแก่นี่แหละฮะ ทางลัด